รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
คัดสรรคุ้มค่าเพื่อคุณ บ้านที่ดิน คอนโด จากแบมเท่านั้น โทรหาแบม โครงการเครื่องมือผสมปุ๋ยอัตโนมัติ ที พี วัน นวัตกรรมที่ส่งเสริมธุรกิจฐานรากรองรับเกษตรกรในชุมชนด้วยการขายปุ๋ยสูตรราคาเท่ากันทั่วประเทศเหมาะสำหรับใช้ในชุมชนกลุ่มเกษตรกรกองทุนหมู่บ้านหรือกลุ่มสตาร์ทอัพผสมสูตรต่างๆได้ง่ายทันสมัยสำหรับเกษตรกรไทยยุค สี่จุดศูนย์ สั่งการผลิตด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบทัชสกรีนที่สำคัญเกษตรกรมั่นใจว่าได้ใช้ปุ๋ยดีมีคุณภาพตลอดปีไม่มีปุ๋ยปลอมสุดยอดเรื่องเทคนิคประหยัดต้นทุนใช้ง่ายรวดเร็วร่วมสร้างเครือข่ายคุณธรรมสร้างสรรค์เกษตรกรพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยบริษัท ที พี Mechanical Engineering จำกัดโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง แปด สาม ห้า หก หรือ ไลน์ Official Account
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้ถูกใจลูกค้า
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเรื่องราวของเราเนี่ยสมัยก่อนเรามีวัวมีควายมีม้าแต่สมัยนี้เราใช้รถจี๊ปเราจะต้องไปดูว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงเราไปกัน พวกเราสหายไป
อ่างน้ำห้วยกกคูณ
ห้วยห้วยกกคูณ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีน้ำมีน้อย
ไม่มีไม่มี
พอเสร็จแล้วพอไปประทูลในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับพอถึงบ้านไม่เกินสองสามวันมีรถสีเหลืองสีเขียวเข้ามาเลย
รถสีเขียวสีเขียวสีเหลืองมันคือรถอะไร
รถโครงการพระราชดำริ
เหรอ
ครับ
แต่นี่แสดงว่าหมู่บ้านเราได้แล้ว
ครับ
ได้ อ่างเก็บน้ำ
ครับ
หนึ่งลูกก่อน
ครับ
แล้วก็ลูกที่สองไป
ห้วยวังโมง
มาอีก
มาอีก
ในหลวงให้
ครับในหลวงให้ ได้ชลประทานเสร็จแล้วนะครับทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้มีอยู่มีกิน
อ๋อ จ้ะ
ตามแนวพระราชดำริ ของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
นี่ ตอนนี้สุดยอดเลย
สุดยอดครับมีหนำซ้ำยังได้ดำรัสบอกว่าให้ส่งคนไป อบรมที่สกลนครจังหวัดละหนึ่งคน
ตอนนี้ก็มีจังหวัดอะไรบ้าง
จังหวัด
มุกดาหาร
มุกดาหารสกลนคร
กาฬสินธุ์สกลนครแล้วก็
ครับ นครพนม
นครพนม
ครับ
สี่จังหวัดตอนนี้ตัวแทนจากจังหวัดละคนละคน
ครับ
จากผอรทเนี่ยนะ
จากผลทชักแต่ก่อนคือไม่เคยมีนะครับ
ไม่มีตอนนี้ด้วยสายพระเนตรพระจันทร์และความเมตตาปราณีของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ไม่มี ครับ
สืบทอดมาจากรัชกาลที่เก้า
ครับ
เพราะเรามี
ฮัลโหล
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
สหายสาริกา
ครับ
วันนั้นออกมาพูดว่า ถ้าเราไม่มีแผ่นดินเนี่ยไม่มีพระมหากษัตริย์เราก็อยู่ไม่ได้
ครับ
เราก็ไม่มีเอกราชเป็นของตนเอง
ไม่มี ครับ
พ่อบอกว่าสิ่งต่างๆเราเนี่ย เราจะหลงผิดได้แต่เราจะไปหลงกับเรื่องราวที่มันทำให้เราเลนะคุณเนี่ยดอกแผ่นดินทำไม่ได้
ครับ
เราหน้าที่ของเราก็คือพลเมืองที่ดี ไม่สร้างความลำบากใจให้กับ
ผู้ใด
ผู้ใดทั้งสิ้น
ครับ
เป็นพลเมืองที่ดีเป็นอะไรไหมเป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวที่
ครับ
เราต้องดูแล
ครับครับ
เราต้องอย่าทำลายบ้านเรา
ครับ
เราก็อย่าทำลายบ้านคนอื่น
ครับท่านในหลวงให้เราหลายหลายอย่างนะครับเช่น ชลประทาน
อ้าวน้ำ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
น้ำ
น้ำ
อาชีพ
อ่ะ
ถนนแต่ก่อนไม่มีนะครับเป็นที่ป่าเขา
เออ
เป็นที่ที่แห้งแล้งประชาชนอดอยากมากแถวนี้เนี่ย
อ่า
ก็เหมือนผมพูดเนี่ยตั้งแต่บ้านมามีแต่ป่าเขาทั้งนั้น
ใช่คือส่วนเล็กๆเท่านั้น ส่วนแค่นิดเดียวแต่จริงๆแล้วพลังของปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เรานี้เยอะแยะมากมาย ชั่วลูกชั่วหลานแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีผิดก็ต้องมีถูกแต่ที่สำคัญเราต้อง
รักประเทศชาติ
รักประเทศชาติเทิดทูนสถาบัน ทรงพระเจริญ นี่ฉันภูมิใจเนี่ยค่ะ ได้เห็นเนี่ยค่ะได้เห็นใครรู้ไหมได้เห็นพ่อพ่อแม่แม่ ที่ ในหลวงท่าน ทรงโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าและน่ารักมาก วันนั้นเข้าเฝ้าทอดกี่ท่านนะคะ
ห้าสิบคนนะครับจังหวัดนครพนมสิบคนจังหวัดกาฬสินธุ์สิบคน
กี่ อ่า
จังหวัดมุกดาหารสิบคน
สิบคน
จังหวัดสกลนครสิบคนแล้วก็จังหวัดอุดรสิบคนไปเพราะท่านรับสั่งให้เข้าเฝ้าเราก็ดีใจนะครับ
สิบคน
เด็จพระราชินีท่านก็เล่าให้ฟังว่าได้เจอ สหายต่างๆที่ มีความสามารถแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นกำลังของชาติน่าซาบซึ้งน่าปลื้มใจที่ท่านทั้งหลายเป็นกำลังของชาติและท่านทั้งหลายรัก ประเทศชาติบ้านเมืองรักประชาชน รักสถาบัน ซึ่งขอพูดว่าว่าแม้แต่ตอนท่านหนุ่มๆสาวๆกัน ท่านก็ รักประเทศชาติ รักประชาชน แล้วก็ถือว่า ได้แสดงความรักชาติแต่ตอนนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองก็เป็นแบบนั้น แล้วก็เข้าใจว่าท่านก็ต้องเลือกทางในการรักชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรง และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านได้ พระราชทานความรักพระราชทาน ความห่วงใยกับ กับประชาชนมาตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ ร่วมกันรักชาติร่วมกันรักประชาชน ปลาบปลื้มเนี่ยพวกท่านซึ่งได้ เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้อาวุโส เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ต่างๆได้ความจริงก็ได้ร่ำร่ำเรียนเล่าเรียนอะไรมาแล้วก็ได้ได้ได้แสดงความรักชาติมา แล้วก็สามารถจะสอน เด็กๆรุ่นใหม่ถึงประสบการณ์ที่ตนเองได้ได้มีมา เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ความจริงเราก็อยากเจอข้าพเจ้าอยากเจออยากพบอยากคุยถ้ามีเวลามากก็อยากคุยอยากพบอยากเล่าให้เล่าให้ฟังว่าทำอะไรยังไงมาบ้างจะได้รำลึกความหลังกัน
แล้วก็ท่านก็ตรัสว่าให้พี่น้องพลทเนี่ยนำพี่น้อง ที่เป็น ประชาชนธรรมดาอยู่ในพื้นที่ให้นำพาเขาให้มันอยู่ดีกินดีท่านก็ว่าอย่างนี้แหละ
โอ้พอพอยกมือขึ้นแล้วบอกท่านว่าขอ
ค่ะ ขอถ่ายรูป
แล้วพระองค์ว่า
พระองค์ท่านก็ตรัสว่า ได้เลย
ทั้งพระราชนีพระราชนีก็เป็นคนใจเป็นท่านใจดีนะครับยิ้มตลอด ยิ้มให้ตลอดนะครับ
นะ
ท่านถามว่า พวกท่านเป็นสหายไหมผมก็ตอบว่าสหายตัวจริงเสียงจริงผมพูดได้แค่นี้ ดีใจ
ใกล้ชิดแล้วรู้สึกปลื้มไหม
ปลื้มมากเลย บอกครั้งแรกในชีวิตของผมไม่เคยเจอไม่เคยพบ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสามปี
ปลื้มปิติยินดีไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีอะไรเปรียบปานครับ ขอให้ท่าน
ในหลวง
ในหลวงของเรารัชกาลที่สิบจง
ว่าอะไร
มีอายุยั่งยืนนานและจงพระเจริญ สาธุ
ด้วยใจ
ด้วยใจ
เพราะบ้านเมืองเรานี่มันมีความขัดแย้งกันอยู่มีการต่อสู้ มันเป็นสองฝ่ายนะในหลวงเลยพระราชดำรัสว่า คนไทยฆ่ากันก็คนไทยตายก็คนไทยตาย
ถึงมีจะช่วงหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะ น้อยเนื้อต่ำใจ ถูกรังแกด้วยความยากไร้ถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยการอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ แต่สิ่งเหล่านี้ เมื่อเข้าไปและออกมานี่คือผรทผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแต่ละท่านนั้น ออกมาด้วยความจงรักภักดี เราคือคนไทย เรามีพระมหากษัตริย์เรามีสถาบันเรามีศาสนา เหล่านี้แหละค่ะคือผู้ที่จะทำให้เรารู้ว่า ผิดแล้วกลับมาใหม่ กลับมาด้วยใจถวายด้วยชีวิต
พวกเราผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ทรงพ
รากไม้อันนี้ชื่อของมันพญาเหยียบแผ่นดินไหวพระราชินีทรงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ไม้วิเศษ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
น้ำเป็นสิ่งสำคัญมาร่วมกันบริหารจัดการน้ำ กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ทั้งคน พืช สัตว์ มาร่วมกันบริหารจัดการน้ำ มีปัญหาเรื่องน้ำ กรมทรัพยากรน้ำ ยินดีให้คำปรึกษา โทรสายด่วน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ กด ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดับเบิลยู อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมทรัพยากรน้ำ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง